ร้านอาหารธงฟ้าจะมีเมนูอาหารปรุงสำเร็จในราคาไม่เกิน 35 บาทไว้เป็นทางเลือก เพื่อช่วยลดค่าครองชีพให้กับประชาชน อาหารอร่อย คุณภาพดี สะอาด ประหยัด
ถ้ามีอะไรที่อยากจะทำนะครับ อย่าปล่อยให้อยากนะครับ อย่าอยู่อย่างอยาก
อย่าให้หนูหูเด้ว่าไปมักสาวอยู่ไสนั่น หนูบ่ยอมแน่พ่อหนูบ่ยอมแน่แม่ ของหนูนั่น
ผมมีน้องชายผมมาด้วย แล้วเรานัดเจอกันที่สถานีรถไฟตลาดพลู เดี๋ยวไปเจอกันแล้วก็ไปพิสูจน์ความอร่อยด้วยกันเลยครับ
วันนี้หนู happy มากๆเลยค่ะมีความสุขมากเลยหน้าตา
อร่อย คุณภาพดี สะอาด ประหยัด
ร้านอาหารธงฟ้า กรมการค้าภายใน กระทรวงพาณิชย์
หรือประเทศไทยเรากลับมาอย่างนั้นนะครับ ทุกคนจะได้รักกันทุกคนมีความสุขนี่แหละครับสิ่งที่มันได้มา โดยที่เราแฝงตรงนั้นไว้
จ้า ปล่อยปลาไหมจ้า มีปลาไหล มีปลาหมอปลาดุกจ้า มีหอย มีเต่าด้วยนะจ้า
อันคู่ที่มาแข่งนั่น อันคือต้องเอาทีมที่มันเคยแพ้เลยครับ คืองานนี้ที่ให้ลูกผมแพ้บ่ได้เด็ดขาดเลย
ภูมิใจอะภูมิใจที่เราได้กินสิ่งที่เราปลูกมันขึ้นมา ลองหาหัวใจตัวเองเจอแล้วมันก็เดี๋ยวมันจะเป็นแรงขับเคลื่อนของคุณเอง ผมเชื่อว่าเราใช้หัวใจในการเดินทาง
พอเพียง
ถ้าเราเพียงพอ
ก็พอแล้ว
มาสิ